สวัสดีค่ะ ร้านอรุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะพาลูกค้ามาดูกับโรตารี่ติดท้ายรถไถค่ะ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อโคบาชินะคะ รุ่น PC 200 ขนาดความยาวก็จะอยู่ที่ 2 เมตรนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะโดยรอบนะคะสำหรับตัวนี้ ด้านนี้จะเอาไว้ต่อกับท้ายรถไถนะคะ แล้วส่วนตรงนี้ก็ไว้ ต่อกับยออีกทีหนึ่ง เนี่ยค่ะ หน้าตาของใบพวนก็จะเป็นใบเล็กๆ จะเป็นแบบตีดินละเอียดนะคะ ด้านนี้ก็สามารถกางออกได้นะคะ เอาไว้สำหรับลูบดินเวลาตีเสร็จ มีสองฝั่ง ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็สอบถามร้านเราเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปหรือว่าไม่อยากพลาดการอัปเดตนะคะ ก็กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ